สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะกับช่องแก้วพารวยนะคะมีจะให้แนวทาง ดาวปกติกับดาว VIP นะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ดาวของเรารอบที่ผ่านมานะคะ ดาวของเรารอบที่ผ่านมานะคะทุกคน VIP หลุดนะคะ VIP คือหลุดนะคะ เนี่ย อะไร3กับ <laughs> โอ้ยแพงมาเลยอ้าวแล้วก็ดาวมานะคะ ดาวมานะทุกคนมาเน้นด้วยนะคะ นี่ ก็คือ มา แล้วก็มานี่นะคะ มาหมดเลย มาเด้งบนล่างเลยนะคะ มาเจาะนะ มาเจาะ2 7 6เห็นไหม ถ้าใครเจาะตามตัวได้76นะคะ ประมาณนี้ถ้าใครฟังอันนี้นะคะ ก็จะได้นะคะ76รูดก็ได้ค่ะรูด3กับ7ก็ได้บนล่างอยู่แล้วนะคะทุกคนนะคะหวยมีเข้าไม่หลุดนะคะ วันนี้ มาดูวันนี้มาดูวันนี้ มีคนบอกว่าเราจี้แล้วปากกา ไม่ตรงอันนี้เหรอ บางเลขเหรอ แสดงว่าคุณดูไม่จบคลิปนะคะ ถ้าดูจบคลิปคุณจะรู้เลยนะคะ ว่าเลขเราเลขอะไรนะคะ เพราะว่าปากกาเราไม่ได้บังตลอด หนูเป็นคนอธิบายดีที่ดีที่ดีแบบ ทุกที่สุดอะให้คนทุกคนได้ตังค์นะคะทุกคน นะคะ ดาววีวันนี้ อย่ามือหนักอย่ามือหนักเพราะว่าปากกานี่ ดาววีเราได้30นะทุกคน หวยตามสูตรนะ ทุกคนดูคลิปดูให้จบนะคะ ว่าเราพูดอะไรบ้างนะคะ อาจจะพูดวนไปวนมานะก่อนเพราะไม่ค่อยเต็ม อยากให้ทุกคนดูจนจบคลิปนะคะ ทุกคนจะได้เข้าใจนะคะ ปากกาเราบางอย่างนี้แหละเพราะว่าเราเขียนแล้วมันก็ต้องบางนะทุกคนนะจ๊ะ พรุ่งนี้เข้ากับตัวเด่นเลยอะหวยฮานอยของเรานะเอ้ยดาวไป พูดผิดพูดถูกอีกแล้วพี่น้อง พูดผิดพูดถูกวันนี้นะคะ จะเจาะตามตัวให้เลยนะทุกคน30 36นะคะแต่จะเจาะตามตัวให้เลย3ฟัน3เหมือนกันเลยนะคะวันนี้ฟาด32 36 39นะคะ0ก็03 06 09 นะคะ 6 6 ก็ 62 65 62 65 69 นะคะ แล้วก็ 14 17 นะทุกคน 14 17 นะคะ เด่น พรุ่งนี้เด่นนะคะ เห็นไหมเด่น 3 กับ 6 นั่นเองนะคะ เด่น 3 กับ 6 นะคะ ถ้าวินก็มีอยู่แค่ 306 นะทุกคน 306 จะมี 1 7 แล้วก็ 4 แต่ว่ามันเยอะไปเราไม่ให้ เราให้เท่านี้เอง 14 แล้วก็ 17 ไปเลยนะคะ เป็นตัวเด่นไปเลยนะคะ เป็นตัวเน้นของเราไปเลยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงหนูจะอธิบายให้ฟัง ไม่รู้ว่าเขาจะฟังหรือเปล่า <laughs> เอ้ยไม่รู้เขาจะรอฟัง แต่เราจะอธิบาย ดาว VIP นะคะ ฟันที่ 3 นะคะ ดาวปกติก็ฟัน 3 เหมือนกันนะคะ แล้วก็เด่น 36 นะทุกคน 36 นี่อะไรดี 36 03 แล้วก็ 06 ไม่ค่ะ จ้า นี่นะคะทุกคน หนูจะเล่าให้ฟัง หนูจะเล่าตั้งแต่ อันนี้นะคะ 3 หนูเจาะให้หมดแล้วเนาะ 32 36 39 0ก็ 03 06 09 6ก็ 62 65 69 นะคะ แล้วก็คือเขาจะมาเด่นอยู่ที่ 1 กับ 4 ก็เจาะกับ 14 กับ 17 ไปเลยนะคะ 14 กับ 17 ไปเลย แล้วก็ เด่น 3 กับ 6 ก็นี่เลยค่ะ 32 36 39 นะคะ 6 62 65 69 นะคะ นี่แหละค่ะ เด่นประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้ หวยของเราวันนี้ตรงกับตัวเด่นพอดีเลย หวยสูตรนะทุกคน ไม่ได้ขอใครมานะคะ นี่นะคะ คิดได้สูตรแบบนี้นะคะ ทุกคน ตามตัวให้หมดเลยนะคะ ใครชอบตามก็ชอบ เอ้ย ใครชอบก็ตามนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ รวยๆปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ